เฮ้ย สุมาแต่ไสวะสองตัวนะ บักเตี้ย บุย ไปแม่ มึงกลับมาทางไหนมึงไปทางนั้น โอ้ มึงมาทางไหนมึงไปทางนั้น มาแต่ไสวะ โอ้ โอ้ กูจะออกไปเล่นน้ำแต่ว่า เสียดายว่าติดตัวซื้อพ่อกูไปออกไปช่วงนี้
พากันมาแต่ไสเนาะค่ะ คือหล่อแต่ว่าสีขาวคือกันเลย เนื้อคู่เด้อนี่ เนื้อคู่ เนื้อคู่เด้อนี่ มาแต่ไส
เฮ้ย จีบเมียกูติ มึงหลบไปเดี๋ยวนี้ กูแง่งเด้ โอ้ย ซ้ำมึงนี่กูเยี่ยวใส่ก็ได้ตัว นี่ นี่จีบเมียกูติ กูหยาม กูหยาม มึงเข้ามา เข้ามา โอ้ย มาหาจีบเมียมึงเด้ มาหาจีบเมียกูเด้ โอ้ย
ป๊าด ถูกผู้บ่าวสองคนนี้คือหล่อแต่ว่า
ไปไสก็ไป มึงไปไสก็ไป มึงอย่ามาจีบเมียกู ไป โอ้ หน้าตาผู้ฮ้ายปานนี้มึงก็กล้าเกิดเนาะ หลบไปเดี๋ยวนี้ อย่ามาใกล้เมียกู เมียไผไผกะฮัก ไป อย่ามาหาจีบเมียกู หลบ ไป อย่ามาจีบเมียกู มึงสิไปบ่ไป โอ้ย อีนี่มึงก็อย่าไปอ่อยเขาไหมล่ะ ไปเลยบักเตี้ย มึงไป ไป อย่ามาวนหม่องนี่ ว้าย มาจีบเมียกูเด้
โอ้ ผู้บ่าวค่ะ ขอไลน์นะคะ โอ้ย หล่อคัก
เฮ้ย มึงจำใส่กับสมองมึงไว้ว่าอย่ามาจีบเมียกู อย่าย่างกายแถวนี้ เมียไผไผกะหวง บักเตี้ยมึงคือกัน ว้าย เมียไผไผกะหวงเด้อ เมียกูลูกสองแล้วเด้อ สองคอก
หนีก่อนวะ กำลังสิเกิดผัวคุมกำเนิดเลย โอ้ ว่าสิได้ต่อยบ่าวจักหน่อยนึง บักปึกกับโหดโพด ดุจัดวะ เข้าบ้านกันดอกบ่ม่วนละ